Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
คุยกับทูต รายการที่จะพาคุณไปรู้จักงาน ชีวิต และเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของทูตไทยในต่างแดน ร่วมเล่าสู่กันฟังโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยกับทูต รายการที่ The Cloud และกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันชวนท่านเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำการอยู่ทั่วโลกมาพูดคุยกันถึงชีวิตของนักการทูตงานแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเราจะมาคุยกับท่านทูตที่ประจำการอยู่ในประเทศซึ่งผู้อ่าน The Cloud น่าจะคุ้นเคยกันอย่างดีนั่นก็คือนอร์เวย์เพราะว่าเมื่อ2ปีก่อนทางสถานทูตมีโปรเจกต์ร่วมกับ The Cloud ชื่อว่า 100 Years Between นะครับเชิญท่านผู้หญิงศิริกิติยาเจนเซ่นเดินทางไปตามรอยเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั่วประเทศนอร์เวย์นะครับแล้วก็กลายมาเป็นวิดีโอสารคดีนิทรรศการภาพถ่ายแล้วก็เร็วๆนี้ครับจะกลายเป็นหนังสือด้วยซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับท่านทูตกานติมนรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลจะมาเล่าให้เราฟังสวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงกลด
ก่อนจะไปถึงเรื่องหนังสือที่ทุกคนอยากจะทราบว่าเอ๊ะจะแจกหรือจะยังไงต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอคุยเรื่องชีวิตการทูตกันก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ที่เริ่มต้นเลยฮะคือ ภาคใต้ของไทยนะครับก็จะมีฉายาว่าเป็นดินแดนที่ว่าเป็นฝน8แดด4คือฝนตกตลอดเวลา8เดือนต่อปีแต่ว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเหมือนจะมีฉายาว่าเป็นเมืองหนาว8แดด4คือมีฤดูหนาวที่ยาวนานถึง8เดือน สิ่งที่ผมอยากรู้นะฮะคือว่ามันเป็นยังไงฮะหนาว8เดือนแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะนอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่อยู่ ทางด้านเหนือสุดนะคะคือเรียกว่าขั้วโลกเหนือเนาะ
ครับ
ของโลกนะคะที่นี่ก็จริงๆพี่ในฐานะนักการทูตก็เคยอยู่ ประเทศที่หนาวนะคะอย่างเช่นจีนสหรัฐนะคะแต่พอมานอร์เวย์ก็ได้รู้สึกเลยถึงความหนาวที่หนาวมากนะคะ
ครับ
และก็เป็นหนาวที่ยาวนานนะคะตอนนี้ณตอนนี้เราคุยกันเนี่ยเดือนตุลาคมก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะก็เริ่มเย็นแล้วอีกไม่นานก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะคะแล้วก็จะหนาวไปถึงเดือนเมษายนก็มีหิมะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะหนาวนานมาก ประสบการณ์ความหนาวที่พี่ประสบครั้งแรกๆเลยก็คือมาถึงนอร์เวย์เดือนธันวาเนี่ยเดือนกุมภาพี่ไปสวาบาร์นะคะสวาบาร์ซึ่งอยู่เหนือไปอาร์กติกเลยนะคะ
ครับ เกือบขั้วโลกเหนือเลยใช่ไหมฮะ
ขั้วโลกเหนือค่ะที่นั่นเนี่ยลบ20นะ
ครับ
เราต้องแต่งตัวต้องเตรียมตัวก็คือสมมุติว่าจะออกตอนเช้านี่ต้องให้เวลาการแต่งตัวประมาณอย่างน้อยๆ20นาทีเพราะเราต้องใส่
<chuckles>
<laughs> ต้องใส่หลาย
ครับ
layer มากนะคะแต่ก็ไปอยู่สักพักหนึ่งนะคะเราก็จะเริ่มชินเริ่มปรับตัวได้กับความหนาวนั้นถ้าเราแต่งตัวอุ่นพอนะคะ
ครับ
และที่นั่นเนี่ยที่น่าสนใจก็คือมีคนไทยอยู่เยอะมากนะคะประมาณ200 คนนะคะมีชุมชนไทยที่ใหญ่
อืม ที่สวาบาร์เหรอครับ
ที่สวาบาร์ค่ะเพราะว่าไปทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารนะคะแล้วก็อยู่กันเป็นเข้มแข็งทีเดียวนะคะ ที่นอร์เวย์โดยทั่วไปก็อย่างที่คุณทรงกลดบอกก็จะหนาวนานนะคะแต่เป็นความหนาวที่สดชื่นนะคะ
ครับ
นอร์เวย์ คืออากาศเขาบริสุทธิ์มากนะคะธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์อยู่ไม่ค่อยมีมลพิษเพราะฉะนั้นก็สำหรับพี่ก็ไม่หนาวจริงแต่ไม่ทรมานมากมีอีกอันที่เป็นลักษณะเด่นของนอร์เวย์ในช่วงหน้าหนาวก็คือความมืดนะคะ
ครับ
ความมืดจะยาวนานมากนะคะในหน้าหนาวเนี่ยในออสโลนะคะพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณ 9 โมงเช้าบ่าย 3พระอาทิตย์ตกแล้ว
ครับ
ก็จะสั้น <laughs> ทางเหนือนี่หนาวและมืดตลอด
<chuckles> โอ้โฮ
24 ชั่วโมงเป็นเดือนๆค่ะก็ลักษณะจะเป็นเช่นนี้
แล้วการใช้ชีวิตท่ามกลางช่วงที่แสงมันสั้นมากๆอะครับแล้วก็เดือนหนึ่งมีแค่แบบไม่กี่เดือนเองอะความรู้สึกเราเป็นยังไงครับมันหดหู่เหมือนที่เขาบอกไหมครับ
มันเป็นได้พี่เข้าใจได้นะคะเข้าใจได้ว่าธรรมชาติเช่นนี้ทำให้เรารู้สึกหดหู่เหงาว้าเหว่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พี่อยากจะให้มองในอีกด้านหนึ่งนะคะ ในด้านคือนอร์เวย์ก็จะมีสองด้านเสมอการที่มาอยู่นอร์เวย์ทำให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยเราต้องอยู่อย่างใช้ชีวิตอย่างสมดุลเนี่ยทำอย่างไร
อา
แน่นอนธรรมชาติมีความโหดร้ายมีความ สิ่งที่เราต้องอยู่ survive ให้ได้ในขณะเดียวกันเขามีความสวยงามนะคะ มีความสวยงามยังไงแม้กระทั่งในหน้าหนาวซึ่งมืดตลอดเนี่ยนะคะก็มีเป็นช่วงเวลาที่หิมะตกและเป็นช่วงที่นอร์เวย์สวยมากเช่นกันนะคะถ้าใครชอบเล่นกีฬาที่เกี่ยวกับฤดูหนาวเล่นสกีนะคะหรือ
ครับ
outdoor activities ก็จะเป็นช่วงที่ดีนะคะ หน้าหนาวก็มีอีกอันนึงที่พี่ประทับใจก็คือ Frozen Lake นะคะซึ่งพี่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยทะเลสาบของนอร์เวย์ซึ่งมีอยู่เยอะนะคะก็จะกลายเป็นน้ำแข็งหมดก็เป็นช่วงเวลาที่คนนอร์เวย์มาออกมาเล่นสเก็ตนะคะสกีหรือว่าตกปลานะคะขุดน้ำแข็งตกปลาก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดว่าเรามองทุกอย่างนะคะมีทั้งแง่บวกแง่ลบเราพยายามมองในแง่บวกเนี่ยพี่ก็คิดว่าเราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับท่านทูตเองก็มีโอกาสได้เดินทางไปทั่วนอร์เวย์นะครับไปถึงสวาบาร์เลยทีเดียวพบเห็นอะไรบ้างฮะที่มีความเป็นแบบ very Norway นอร์เวย์มากที่ที่อื่นเขาไม่มีหรือเขาไม่เป็นกันนะครับ
เขามีความเป็นคนนอร์เวย์นะคะเท่าที่พี่เจอเองแล้วก็รับฟังมานะคะเขามีความ
ครับ
เคารพในความเขาเรียกว่า personal space เนาะของตัวเขาอะนะคะไม่ใช่เขาเย็นชานะคะแต่ว่าเขามีความอะไรอะเหมือนกับอันนี้แหละเป็นส่วนช่วงเวลาส่วนตัวของเขานะคะหรือว่าอย่างเช่น ในปีหนึ่งเนี่ยนอร์เวย์จะมีช่วงเวลาพักร้อนค่อนข้างนานนะคะตั้งแต่มิถุนาถึงสิงหาช่วงเวลานั้นเนี่ยคนนอร์เวย์ก็คือพักก็คือพักนะคะ
ครับ
เขาก็จะไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติของเขาใน cabin นะคะหรือภาษานอร์เวย์เรียก hytta นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการที่เขากลับไปอยู่กับธรรมชาตินั่นแหละเขาไปอยู่ใน hytta เดิมเนี่ยนะคะ บ้าน cabin เนี่ยจะเป็นบ้านที่แบบไม่มีอะไรเลยเป็นบ้านไม้นะคะไม่มีห้องน้ำด้วยซ้ำอันนี้คือเดิมนะคะหลังๆ hytta ก็พัฒนามีห้องน้ำมีครัวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนนอร์เวย์ จะมีบ้านตากอากาศนะคะที่ไม่ใช่แบบหรูหรานะแต่ไปอยู่ในธรรมชาตินี่เป็นพี่คิดว่าเป็นสิ่งที่เขารู้จักใช้ชีวิตอย่างสมดุล กับธรรมชาติที่เขาอยู่จริงๆนะคะ
เรียกว่าตอนหน้าหนาวมันก็หดหู่มากพอแดดมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะก็เวลาหน้าหนาวเป็นอย่างนี้แต่เวลาหน้าร้อนก็ตรงกันข้ามเลยนะคะหน้าร้อนนอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่เรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็คือพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนนะ
ครับ อืม
<laughs> แล้วก็ประมาณตีสี่ก็ขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวอีกอย่างนะคะคุณทรงกลด
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ย พี่ก็จะรู้สึกว่าอ้าว3 ทุ่มแล้วเราก็ยังนั่งทำงานอยู่เพราะมันยังสว่างพระอาทิตย์เนี่ย
อา
แดดแจ๋เลยนะคะแล้วก็กว่าจะตกในส่วนของออสโลเนี่ยพระอาทิตย์ตกประมาณ5 ทุ่มนะคะแล้วก็ประมาณตีสี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะช่วงนั้นก็เราก็ต้องปรับตัวนิดนึงก็คือเราจะรู้สึกว่าเรานอนดึกนะคะเพราะว่ามันไม่มืด
ครับ
ที่บ้าน่ <laughs> ที่บ้านแต่ละแห่งก็จะมีทุกแห่งบ้านและโรงแรมในนอร์เวย์ก็จะมีม่านอยู่สองแบบคือม่านธรรมดานะคะกับม่านกันแสงแดดเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะสว่างทั้งคืนโดยเฉพาะอย่างไปนอร์ทเคปซึ่งพี่เพิ่งไปมาเนี่ยก็เป็นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ
<chuckles> ใชๆๆ ครับ ครับ ครับ
เราก็จะไม่เห็นเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกที่นั่น
โอ้โฮเป็นการใช้ชีวิตที่มันมากนะครับบางช่วงพระอาทิตย์ตกบ่ายสามบางช่วงพระอาทิตย์ตก5ทุ่ม
<laughs> ค่ะใช่ใช่
โอ้โฮ extreme มาก
extreme
แล้วนอกจากเรื่องฤดูกาลเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับท่านทูตพบว่าชาวนอร์เวย์เขามีนิสัยหรือว่ามีลักษณะมีวัฒนธรรมบางอย่างที่มีเอกลักษณ์อีกไหมครับ
พี่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อนะเป็นคนที่เรียบง่ายนะคะ
อืม
เป็นคนที่
ครับ
ง่ายๆอ่ะที่นี่เนี่ยบางทีนักการทูตก็พูดกันว่ามันอาจจะใช้คำว่า dull นะคือแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆพี่ชอบเนาะความเรียบง่ายนี้ความไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ได้มีห้างที่
ครับ
ใหญ่โตนะคะไม่ได้มีของแบรนด์ยี่ห้อแพงๆอะไรมากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นประเทศที่รวยเนาะคุณทรงกฎก็คงทราบเขารวยจากน้ำมันนะคะแต่ว่านอร์เวย์จริงๆแล้วโดยก่อนที่จะค้นพบน้ำมันเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ไม่รวยนะก็คือเขาเป็นประเทศที่อยู่ได้ด้วยเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะการประมงหรือว่าสมัยก่อนเลยนะก็ขายน้ำแข็งด้วยซ้ำนะคะ
<chuckles> ขายน้ำแข็ง
<laughs> ขายน้ำแข็งเพราะว่าเขามีน้ำแข็งเยอะเขามี
<chuckles> ครับ
glacier ใช่ไหมคะเขาก็ไปขายประเทศต่างๆในยุโรปแต่ประเทศเขาไม่รวย
ครับ ครับ
คนก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเขาค้นพบ บ่อน้ำมันในปี 1969 นี่เองนะคะโดยบริษัท
ครับ
Phillips Petroleum ซึ่งเป็นบ่อน้ำมันที่ชื่อว่า Ekofisk เนี่ยเป็นบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ largest offshore นะคะ นอร์เวย์หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปคือรวยนะคะ
อืม ครับ
แต่ความรวยของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้คนนอร์เวย์เนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตมากนักนะเขายังเหมือนเดิมเขายังใช้ถึงรวยเนี่ยเขาจะใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคะเขาไม่ได้ใช้อะไรที่สเปะสปะนะซึ่งพี่ว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราน่าที่จะเรียนรู้จากเขานะคะที่พี่ชื่นชมค่ะ
ครับตอนที่ผมไปนอร์เวย์ผมจำได้ว่าที่นั่นเนี่ยน้ำมันแพงมากนะฮะ ทั้งที่เขามีแหล่งน้ำมันของตัวเองแต่น้ำมันแพงมากแล้วก็ดูส่งเสริมรถ EV มากๆเลยครับเหมือนว่า EV จะขึ้นทางด่วนฟรีจอดฟรีด้วยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เขาให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมนะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่พี่อยากจะเรียนรู้จากนอร์เวย์นะคะเขามีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมนะคะที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
EV เป็นอันหนึ่งนะคะในปี 2010 เนี่ยเขามีรถ EV แค่ประมาณ 3,000 คันนะ
ครับ
แต่ในปี 2019 เนี่ยเขามีถึง 260,000 ซึ่งเขาพัฒนาระบบแรงจูงใจ
โอ้โฮ ครับ
มากนะคะเพราะว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนมาใช้รถพลังงานไฟฟ้านะคะ
ครับ
โดยตั้งเป้าหมายปี 2568 เนี่ยให้รถทุกคันเป็น EV นะคะแล้วก็
โอ้โฮ
ปีที่แล้วนี่เอง EV มีมากกว่า 300,000 แล้วนะคะ
ครับ
สิ่งที่เขาทำเป็น เรียกว่าเป็นแรงจูงใจที่สำคัญก็คือให้รถ EV ใช้บัสเลนได้นะคะ
อืม
สนับสนุนการสร้างสถานีชาร์จมากนะคะทุก 50 กิโลเมตรบนถนนสายหลักของนอร์เวย์จะมี ยกเว้นภาษีนะคะ VAT แล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางอย่างที่คุณทรงกรดบอกค่าเรือข้ามฟากยกเว้นค่าที่จอดรถนะคะในขณะเดียวกันก็เพิ่มภาษีสำหรับรถที่ปล่อยมลพิษนะคะที่นอร์เวย์ในออสโลตอนนี้ก็จะมี Electric Scooter นะคะ
ครับ
มากมายนะคะให้เราสามารถมีบาร์โค้ดนะคะแล้วก็ใช้ได้พี่เองก็มีนะ Electric Scooter พี่ชอบมากนะคะ
อาเหรอครับท่านทูตใช้สกูตเตอร์ไปทำงานเหรอครับ
<laughs> ใช่ใช่ พี่ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านอยู่ที่เดียวกันแต่ว่า
<chuckles> อ๋อ
ใช้ electric scooter ไป park ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ชอบมากสนุกมากแล้วก็มันก็จริงๆเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งเพราะทำให้เราต้องฝึกการทรงตัว
ครับ อา
ค่ะ
ครับผม ทีนี้พอเราพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนอร์เวย์คนจะมองว่าอุ๊ยเราช่างอยู่ไกลกันเหลือเกินแล้วก็ไม่เห็นเชื่อมโยงนึกไม่ออกว่าเชื่อมโยงอะไรกันบ้างตอนนี้คนไทยกับนอร์เวย์ท่านทูตคิดว่าเราใกล้กันผ่านอะไรบ้างอะครับ
จริงๆเราใกล้กันมากกว่าที่คิดนะคะเราอาจจะแน่นอนนะคะเราเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลกันก็ยุโรปกับเอเชียแน่นอนนะคะ
ครับ
แต่ว่าในจริงๆแล้วจุดแข็งความสัมพันธ์ของไทยนอร์เวย์เนี่ยคือด้านประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
จากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสนอร์เวย์ในปีค.ศ. 1907 เป็นเวลา 1 เดือนเลยนะคะ
ครับ
สยามเนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่รับรองเอกราชของราชอาณาจักรนอร์เวย์ในปี 1905 นะคะ ซึ่งการเสด็จครั้งนั้นเนี่ยเป็นการปูรากฐานความสำคัญนะคะของความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ที่ทั้งชาวนอร์เวย์และชาวไทยภูมิใจซึ่งกันและกันนะคะ นอร์เวย์เองเขาก็ภูมิใจเพราะว่าเราเนี่ยเหมือนกับว่าเรามารับรองเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องการเรา แล้วเราก็ต้องการเขานะคะมันไม่ได้มีลักษณะความสัมพันธ์ที่ใคร
ครับ
dominate ใครแต่เชิดชู ซึ่งกันและกัน แล้วก็นำมาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในปัจจุบันนี้ในช่วงนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 5 มาและได้เห็นนวัตกรรมของนอร์เวย์เช่นปุ๋ยนะคะปุ๋ยไฮโดรเจนนะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นประเทศแรกๆที่นำเข้าปุ๋ยยาร่าหรือปุ๋ยตราเรือใบไวกิ้งนะคะ
ครับ ครับ
จากนอร์เวย์แล้วก็นำมาสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆอีกมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่ว่าลักษณะพิเศษของความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์คือความสัมพันธ์ระดับประชาชน
อืมครับ
ในแง่ของธุรกิจนะคะของนอร์เวย์ในไทยก็มีมากนะคะหลายอย่างนะคะที่สำคัญก็คือด้านโทรคมนาคมนะคะหรือ
ครับ
เทเลนอร์นะคะที่ไทยก็จะรู้จักกันดีก็คือ DTAC นะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือ ปุ๋ยตราเรือใบไวกิ้งนะคะซึ่ง ที่ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มด้วยปุ๋ยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยพัฒนาไปถึง Digital Farming นะคะก็คือเกษตร smart เกษตรเขามีแอปพลิเคชันให้กับเกษตรกรไทยนะคะที่จะวางแผนเรื่องการให้ปุ๋ย
โอ้โฮ ครับ
ผลิตภัณฑ์นะคะสีทาบ้านนะคะสีตราโจตันนะคะ
ครับ
ที่แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้เลยคือแซลมอนนะคะอาหารทะเลนะ
ครับ อืมครับ
<laughs> อีกอันที่น่าสนใจก็คือน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มยี่ห้อบอสนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับ
ครับ
เอเวียงนะคะแต่จริงๆประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นยี่ห้อนี้ที่เป็นแก้วนะคะใสๆนะคะสูงๆอันนี้เป็นยี่ห้อจากนอร์เวย์ที่มีทั้ง
อืม
still แบบธรรมดาแล้วก็ sparkling ค่ะ
ก็เรียกว่าจริงๆแล้วคนไทยในเมืองไทยเราเนี่ยคุ้นเคยกับแบรนด์นอร์เวย์มากมายแต่เราอาจจะไม่ทราบว่าเป็นแบรนด์นอร์เวย์เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงคนไทยในนอร์เวย์กันบ้างนะฮะในนอร์เวย์มีคนไทยเยอะไหมครับ
ประมาณ 28,000 ถึง 30,000 คนค่ะเยอะทีเดียวค่ะ
ครับเขาไปทำอะไรกันนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีนะคะเรียกว่าจำนวนมากเลยแล้วก็แต่งงานกับ
ครับ
ชาวนอร์เวย์แล้วก็มาตั้งครอบครัวอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วก็เขามีการเหมือนทำชุมชนไทยร้านอาหารไทยอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
คนไทยในนอร์เวย์ที่พี่พบเนี่ยนะคะตอนแรกๆก็มาอยู่กับครอบครัวนะคะแต่ว่า
ครับ
หลังๆนี่ก็เริ่มมีเปิดร้านอาหารนะคะเปิดร้านนวดนะคะธุรกิจสปานะคะประกอบอาชีพต่างๆนะคะ นำเข้าสินค้าไทยอาหารไทยนะคะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับ
ไปจนถึงนำเข้าน้ำปลาร้าของตัวเองนะคะ
<chuckles> ครับ
ผ่านอย.นอร์เวย์นะคะซอสปรุงรสต่างๆนะคะมีเป็นเจ้าของกิจกรรมเสริมความงามแล้วก็
โอ้โฮ โอ้โฮ
มีเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นพยาบาลด้วยนะคะมีหมอด้วยนะคะเริ่มมีเป็นลักษณะ professional มากขึ้นนะคะคนไทยในนอร์เวย์รุ่นแรกๆที่มาเนี่ยก็จะถึงแม้ว่าจะเป็นเรียกว่าแม่ๆนะที่พี่เจอมาอยู่นอร์เวย์30กว่าปีอะไรเงี้ยนะคะแต่มีความเข้มแข็งมากนะคะมีความศรัทธาในพุทธศาสนานะคะเรียกว่า
ครับ ครับ
สร้างวัดได้นะคะสร้างวัดไทยในนอร์เวย์ที่น่าสนใจก็คือวัดไทยในนอร์เวย์นี้มีประมาณ20แห่งนะคะเช่นวัดไทยนอร์เวย์ออสโลวัดป่าสายหลวงปู่ชานะคะ
อืม ครับ โอ้โฮ
ก็เป็นค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนไทยที่นี่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้วก็มีความเข้มแข็งนะคะแล้วเวลาพี่ไปวัดเนี่ยก็น่าชื่นชมก็มักจะเห็น สามีชาวนอร์เวย์ป้าป๊าเนี่ยนะคะมาวัดไทยด้วย <laughs> แล้วก็เป็นส่วนเป็นเหมือนกับเข้ากันได้ดีนะคะ
อืม ครับ อืมครับผม
พี่รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นชุมชนไทยในนอร์เวย์เนี่ยนะคะพี่มักจะพูดเสมอว่า ชุมชนไทยคือทูตตัวจริงนะคะเขาเป็นตัวแทนประเทศไทย
อื ม
นะคะความสัมพันธ์ระดับประชาชนคือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราอาจจะ ในด้านของการทูตนะคะหรือการเจรจาธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยเราอาจจะสร้าง เพิ่มมูลค่าการค้ามากเท่าใดก็ได้หรือสร้างสะพานระหว่างกันก็ได้แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดคนไทยกับคนนอร์เวย์ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงทางจิตใจทางจิตวิญญาณนะคะในแง่ของกระทรวงการต่างประเทศเราก็จะมี soft power ในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทยศิลปะวัฒนธรรมไทยแหล่งท่องเที่ยวไทยพุทธศาสนาดัมมะ diplomacy นะคะหรือภาษาไทยนะคะ
<laughs> ครับโอ้เท่มาก
ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อมโยงกันได้และอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะผูกพันเราไปต่อไปยาวนาน
ดัมมะ diplomacy น่าจะแปลว่าเป็นธรรมทูตเลยนะฮะใช่ไหมฮะโอ้โห
<laughs>
<laughs> เท่มาก ทีนี้ตอนผมไปนอร์เวย์ฮะผมได้คุยกับ
ค่ะ
เป็น staff ที่สถานทูตนะฮะแล้วผมก็ถามคำถามนี่แหละฮะว่ากลุ่มคนไทยกลุ่มไหนที่คนมาอยู่ที่นอร์เวย์เยอะสุดเขาตอบว่ากลุ่มใหญ่สุดนะคือผู้หญิงไทยมาแต่งงานกับสามีชาวนอร์เวย์
ค่ะ
ผมก็ถามต่ออ่ะกลุ่มที่สองล่ะอ๋อผู้ชายไทยมาแต่งงานกับสามีชาวนอร์เวย์เหมือนกันนะ คือแปลว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเป็นพื้นที่แห่ง
<laughs>
LGBT ที่มีคนไทยมาแต่งงานที่นี่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่น่าสนใจมากเลยนะคะคือนอร์เวย์เนี่ยเราก็ทราบนะคะเขาให้ความสำคัญเรื่องความเสมอภาคนะคะสิทธิมนุษยชนนะคะความเสมอภาคทางเขาอนุญาตให้มีการแต่งงานเพศเดียวกันนะคะ
ครับ
นอร์เวย์ก็จะมีทุกปีนะคะเขาเรียกว่าถ้าออสโลก็จะเรียกว่าออสโล Pride ก็คือเป็น
ครับ
festival ดีกว่าเนาะ
ครับ
สำหรับ LGBT ที่ใหญ่ที่สุดนะคะในช่วงนั้นนะซึ่งเริ่มเมื่อปี 1974 นะคะ
โอ้โหนานมาก
แล้วก็เขา แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือจะเป็นคุณทรงกลดอาจจะเห็นเนาะเป็นสายรุ้งอะ
ครับ
สายรุ้งก็คือทุกสีถูกไหมคะ
ครับผม
โดยที่เขาจะ message ที่สำคัญก็คือความเปิดเผยเนาะ openness แล้วก็ visibility นะคือการมองเห็นนะคะ
ครับ
ซึ่งพี่ก็รู้สึกอันนี้ชื่นชมนะคะแล้วช่วงนั้นออสโลก็แต่ละบางบ้านเขาก็จะปักธงสีรุ้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกมานะคะแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็น LGBT ก็สามารถไปร่วมได้นะคะคือเขาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะในแง่ของคนไทยที่พี่เคยเจออย่างตอนไปกงสุลสัญจรนะคะทำหนังสือเดินทางก็ มีบางท่านมาทำแล้วเขาบอกว่าซึ่งพี่ก็ไม่ทราบว่าเขาเป็น นึกว่าเป็นผู้หญิงอะเนาะเพราะว่า
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามานี่เขาได้เปลี่ยนเพศแล้วเขาก็ได้แต่งงานแล้วเขาก็มีความสุขนะคะ พี่ก็ชื่นชมนะ
อืมครับ
<laughs> แล้วก็หลายๆคนบางคนอย่างรายการที่สถานทูตทำ Talk with Love ก็ มีน้องคนหนึ่งมาแล้วตอนนี้เป็นหมอฟันที่นี่นะคะ
คุณเอรินป่ะฮะ
เอรินก็เปิดเผยนะคะในการที่เขาได้แปลงเพศเรียบร้อยก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะ
ครับ อืมครับผมเห็นว่าที่นี่มีเรียกเป็นนโยบายที่รับ LGBTQ refugee ด้วยเป็นยังไงครับคุณทูตฮะ
พี่คิดว่าโดยหลักเนี่ยนอร์เวย์เขาเปิดรับ refugee นะคะแต่ว่าให้ความสำคัญมากเรื่องการเท่าเทียมทางเพศ
ครับ อาครับผม
อันนี้ก็จะอาจจะเป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษในแง่ของการพิจารณา ให้มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ได้ค่ะ เพราะว่าจากที่คุยจากคนไทยที่แปลงเพศเนี่ยนะคะ
ครับผม
ที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อตัดสินใจที่จะแปลงเพศแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเขาให้การสนับสนุนในทุกๆทางด้วยนะคะเตรียมพร้อมทางด้านจิตใจนะคะ
อืมครับ
ไปจนถึงการผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะ
อืมครับผม เอาละฮะเรามาคุยถึงเรื่องไฮไลท์ของเรากันบ้างนะครับก็คือว่าโครงการ 100 Years Between ที่เริ่มต้นจากการเชิญท่านผู้หญิงไปเยี่ยมที่นอร์เวย์นะฮะกลับมาปั๊บกลายเป็น Exhibition ที่ประเทศไทยนะครับใหญ่โตแล้วก็คนชื่นชมกันเยอะมากนะครับทีนี้ท่านทูตก็มีแผนการว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเฟส2ต่อท่านทูตวางแผนยังไงไปบ้างครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โครงการ 100 Years Between เนี่ยก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านทูตประสิทธิพรนะคะ ที่เริ่มโครงการนี้นะคะ มาจาก ตอนที่ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะ มานอร์เวย์นะคะ ตามโครงการสถานทูตได้เชิญท่านมา ทำสารคดีสัปดาห์หนึ่งในนอร์เวย์นะคะ ท่านก็ได้เดินทางไปพื้นที่ต่างๆในนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ย้อนรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ได้ถ่ายภาพสถานที่ต่างๆที่ไปแล้วพบคุยกับผู้คนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสช่วงนั้นนะคะ ภาพถ่ายเนี่ยเราได้ทำเป็นนิทรรศการที่ประเทศไทยที่ศุลกากรสถานนะคะซึ่งคนก็ไปกันมากมายนะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้คนที่ไปเนี่ยก็บอกว่าทำไมเราจัดสั้นจังเลยอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
อยากให้จัดอีกนะคะ ซึ่งพี่ก็เลยคิดว่าอยากจัดอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราอยากจะเอาภาพเหล่านั้นเนี่ยมาแสดงที่นอร์เวย์นะคะที่ออสโลนะคะ
ครับ
เพื่อให้คนนอร์เวย์และคนไทยในนอร์เวย์ได้เห็นนะคะ ก็ตั้งโครงการแล้วปรากฏว่าเกิดสถานการณ์โควิดพอดีนะคะ ช่วงนั้นก็เราไม่สามารถจัดเขาเรียกว่า gathering อะไรได้นะคะ
เห็นว่าหาที่เรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมฮะได้สถานที่แล้ว เป็นตึกเก่าสวยเลย
ใช่ค่ะใช่ก็ไปดูไปนั่งคิดว่าเราจะที่ไหนดี อันนึงก็ต้องให้ท่านผู้หญิงได้เห็นด้วยว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่า พอเริ่มที่จะทำเนี่ยโดยที่มีโควิดมันก็ทำไม่ได้เราก็ต้องคิดเปลี่ยน
ครับ
พอคิดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรก็คิดว่าเปลี่ยนเป็นหนังสือนะคะ หนังสือ 100 Years Between ก็คือเอาภาพถ่ายที่ท่านผู้หญิงถ่ายจากนิทรรศการนะคะ แล้วก็ตอนที่รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสด้วย แล้วก็มีข้อความความเป็นมานะคะ เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นบ้าง ก็เป็นลักษณะหนังสือที่เล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่อง
ครับ
จับ essence ของความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ ซึ่งตอนนี้หนังสือเสร็จแล้วนะคะ
ครับผม
หนังสือจริงๆเราก็อยากที่จะเปิดตัวหนังสือนะคะ เมื่อเดือน ตั้งไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าประเทศไทยยังมีสถานการณ์โควิดอยู่ก็เลยจัดไม่ได้ แต่หนังสือเหล่านั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะได้มาถึงออสโลแล้วนะคะ แล้วพี่ก็ได้เริ่มแจกจ่ายมอบนะคะให้กับทั้งผู้แทนรัฐบาลนะคะระดับสูงของนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ชุมชนไทยในที่ต่างๆ แล้วก็ได้นำไปที่นอร์ทเคปด้วยนะคะ แล้วก็
อืมครับ
<laughs> ห้องสมุดในออสโลนะคะ แล้วก็ได้ทูลเกล้าถวาย King Harald แล้วก็ พระราชวงศ์นอร์เวย์ค่ะ
อืมครับผมส่วนที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็เตรียมจะแจกจ่ายคงต้องติดตามกันต่อไปใช่ไหมครับว่าจะเริ่มแจกกันเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ เราก็คงรอว่าช่วงไหนที่เราสามารถทำได้ก็คือเราจะ launch นะคะ ก็คงจะ launch หนังสือโดยที่กระทรวงการต่างประเทศ โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะ แล้วก็หลังเป็นการเปิดตัวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะได้เห็นหนังสือนี้มากขึ้นค่ะ
ครับผม ท่านทูตครับมาถึงคำถามปิดแล้วนะครับสุดท้ายของรายการเราแล้วถ้าเกิดว่าท่านทูตอยากจะเลือกของสัก3สิ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์หรือความเป็นนอร์เวย์กับไทยนะฮะท่านทูตอยากจะเลือกของอะไรบ้างครับ
ค่ะก็มี3คำที่พี่คิดไว้นะคะคำแรกก็คือสิ่งแวดล้อมคำที่2แซลมอนคำที่3สมดุลนะคะสิ่งแวดล้อมนี่หมายถึงนอร์เวย์นี่มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Green Economy ซึ่งเราสามารถเรียนรู้จากนอร์เวย์ได้นะคะประเทศไทยก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามเช่นกันนะคะนอร์เวย์และไทยนะคะต่างให้ความสำคัญในเรื่อง climate change นะคะซึ่งเราร่วมมือกันได้เรื่องนี้อันที่2คือแซลมอนนะคะแซลมอนจากนอร์เวย์นี่เป็นที่นิยมในตลาดไทยมากนะคะ
ครับ
Norwegian Seafood Council เนี่ยตอนนี้ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบริโภคแซลมอนจากนอร์เวย์ถึง 13,000 ตันนะคะซึ่งเยอะมากนะคะ
โอ้โห คนไทยทานแซลมอนขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เรามีแนวโน้มที่ต้องการอาหารที่สะอาดนะคะแล้วก็แซลมอนจากนอร์เวย์เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เพราะเขาให้ความสำคัญเรื่องธรรมชาติมากนะคะ
โอ้โห
ในขณะเดียวกันนอร์เวย์มีเทคโนโลยีเรื่องการทำฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนในกระชังขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเนาะซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้นะคะอันต่อมาก็คือเรื่องสมดุลนะคะความสมดุลก็คือความสมดุลในธรรมชาตินะคะ
ครับ
ซึ่งนอร์เวย์เนี่ยเราจะเห็นพอมาอยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสมดุลนะคะซึ่งนำไปสู่ ความร่วมมือระหว่างไทยกับนอร์เวย์ได้นะคะในเรื่อง การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะธรรมชาตินะคะ เรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะหรือ wellness นะคะซึ่งทั้งไทยและนอร์เวย์เนี่ยคือเราจะเป็น aging society กันทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ชาวนอร์เวย์ก็นิยมไปพักผ่อนในประเทศไทยนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะคะ เรื่องความสมดุลธรรมชาติในไทยและนอร์เวย์นี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราสามารถร่วมมือกันได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เท่าที่ฟังมานะฮะผมคิดว่าผมรู้จักนอร์เวย์เพิ่มขึ้นจากอย่างน้อยเรื่องเรามีความแตกต่างกันด้านภูมิอากาศต่างๆนานาแต่ว่าผมว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันแน่ๆแล้วก็เชื่อมโยงคนไทยกับนอร์เวย์เข้าหากันแน่ๆคือเรื่องของแซลมอนครับเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับก็คงต้องพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมกับท่านทูตคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์